ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะ ทุกคน ทุกคนรู้ไหมใน ไอ จี อ่ะ มันมีการลบแบบว่า ลบรูปแบบทั้งหมดได้เลยนะ อ่ะ ถ้าใครไม่เชื่อนะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ติดตามให้ด้วยนะ เดี๋ยวพาไปดูเลยว่าแอปอะไร ตอนแรกใช่ป่ะ นี่ ไอ จี เราก็จะมีแบบเนี้ย เนี่ย ดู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  โคตรเยอะ ก็คือแบบว่าจะเอาไว้สั่งของแล้วอันเนี้ย แบบว่าไม่ต้องขายของแม่งแล้ว <laughs> ตอนนี้ย้ายไปขายในเฟซเอาแทนเนาะ อ่ะ อย่างแรกทุกคนกดเข้าไปนี่ อืม นี่นะทุกคนกดตามเลย Android ก็น่าจะมีนะทุกคน แต่อันนี้ iOS นะ ให้ทุกคนเลือกมาที่อันนี้ มันอาจจะมีแบบว่าค่าใช้จ่ายอะไรเล็กน้อยนะ แบบว่าตอนแรกก็ฟรีนั่นแหละ อ่ะ แล้วทีนี้พอโหลดมาแล้วเรามันก็จะได้แอปนี้ใช่ป่ะ กดเข้าไปเลย กดนี่ที่โพสต์ แล้วก็กดเลือก ที่เราจะแบบจะลบอ่ะเนาะ เลือกไปเลย สักประมาณเท่านี้พอ พอก่อนเพราะว่ามันรอนานมาก ไม่นานขนาดนั้นหรอกทุกคน ก็รอมันไป มันเป็นเพราะเน็ตด้วยแหละ เพราะเน็ตเราแบบว่ามันช้ามาก อืม เตรียมดูนะทุกคน ก็กว่าจะได้แต่ละที รอเป็นปี ดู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 มันทำ ดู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 มันทำ อ่ะ เอ้า เอ้า ทำไมเป็นอย่างเงี้ย งงดิ สิบละ เอ้า โอ้ทุกคนมันคืออะไรอ่ะ อืม ถ้าสองร้อยรูป อ๋อ ถ้าสองร้อยรูป ห้าสิบเก้าบาท โอ้ ฉลาด ฉลาดเนาะ อันนี้ก็แนะนำให้ทุกคนว่า เข้ามาแอปเนี้ย แล้วแบบว่าลบห้าสิบรูปก่อน แล้วก็ลบแอปไป แล้วไปโหลดแอปใหม่ <laughs> ถ้าสายฟรีอะนะ อืม ก็ทำตามนั้นแหละ ว่า พอลบไปแล้วห้าสิบ ก็ลบแอป แล้วก็โหลดแอปมาอีก เข้าอีก แล้วก็ลบไปอีกห้าสิบ อืม ถ้ารูปเป็นพันนี่คิดหนักอยู่นะ โอเค มันช้าซะเหลือเกินทุกคน อันนี้ก็ไปดูนี่ก่อนว่า มัน โอ้ มันก็ลบให้อยู่นะ ตอนแรกมีแปดสิบแปด อืม ได้อยู่ ได้อยู่ อืม อ้าว คืออะไร อ๋อ ยังไม่ได้เลือก ไอ้เวร อ๋อ จำกัดเราตรงนี้ทุกคน เหลือ สิบแปด รูปแล้วที่เราต้องลบ เพราะว่ามันจำกัดได้แค่ ห้าสิบ รูปใช่ปะ ก็ดีอยู่นะ ว่าไม่ต้องไปเสียเวลาลบเยอะๆ เยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย เลือกไปเลย ครบหรือยัง สิบแปด เอารอ ต้องรออีกทุกคน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อไปด้วยนะ เดี๋ยวจะสรรหาอะไรไม่รู้มาลง อ่ะ แล้วก็คลิปที่หาเงินฟรีทุกคนก็จะพยายามลงทุกครั้งนะ อืม สัญญาแล้วว่าจะลงทุกครั้ง เพราะว่านี่ก็ห่างหายไปนานมากจากการลงคลิปนะ โอเค ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยทุกคน สายฟรีห้ามพลาดนะ ถอนเข้าธนาคารหรือ wallet ก็ได้หมดอ่ะ อืม ฟรีเท่านั้นนะ อย่าไปหาเชื่อคนอื่นแบบเสียเงินเสียอะไรเนี้ย เสียทอง เสียเปล่าๆ ต้องขอตังค์แม่อีก อืม